สวัสดีค่ะ หลายคนถามพี่เอนะคะว่าระหว่างวันเนี่ยค่ะพี่เอทานอะไรบ้างทำไมพี่เอถึงหุ่นดีมากอย่างเงี้ยก็ทุกคนทราบนะคะว่าพี่เอกินเพอร์พีท by ปนัญชิตาก่อนนอนนะคะรุ่งเช้าขึ้นมาจะได้ถ่ายคล่อง แต่ระหว่างวันนะคะพี่เอก็กินชานี่ค่ะทั้งชาเขียวเย็นนะคะ นมเย็นเนี่ยค่ะ Slendra by ปนัญชิตาเหมือนกันนะคะ เป็นเคล็ดลับที่แบบว่าน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลเทียมนะคะ กินเท่าไหร่ก็ยังไม่อ้วนนะคะพี่เอก็วันนี้เราอยากกินขนมหวานนะคะ กับน้ำแข็งอย่างเนี้ยค่ะเราก็แบบนี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยเหมือนเรากินนมเย็นจริง ๆ ที่นมเย็นที่เรากินแล้วแบบว่าใส่น้ำตาลเต็มๆแต่นี้คือเราใส่น้ำตาลแบบว่าน้ำตาลที่มันไม่อ้วนนะคะเนี่ย อร่อยมาก มีหลายแบบเลยนะคะ มีทั้งนมเย็นแล้วก็มีทั้งชาเขียวนะคะ อันนี้เป็นชาเขียวขออนุญาตนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ อร่อยมาก รสชาติดีมากนะคะ สั่งกันได้นะคะ Slendra นะคะ มีทั้งชาเขียวนะคะ แล้วก็มีชาไทยด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พี่หน่อยส่งมาให้พี่เอ2กล่องนะคะ เป็นชาเขียวกับนมเย็น 2 อันนะคะ อร่อยทั้งคู่เลยนะคะ เวลาเราสั่งเพอร์พีท by ปนัญชิตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็สั่งเพิ่มได้นะคะ จากตัวแทนนะคะ ลองดูนะคะ